จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณจุดไฟในอวกาศ ถ้าคุณจุดไฟแช็กในอวกาศ สิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้คุณอึ้ง บนโลก เปลวไฟมีรูปร่างเหมือนหยดน้ำ แหลมเรียวขึ้นไปด้านบน เพราะอากาศร้อนมีน้ำหนักเบากว่าอากาศเย็น จึงลอยขึ้นไปข้างบน ส่วนอากาศเย็นจะไหลเข้ามาแทนที่จากด้านล่าง สร้างการไหลเวียนของอากาศ แต่ในอวกาศไม่มีแรงโน้มถ่วง อากาศร้อนจึงไม่ลอยขึ้น ไม่มีอากาศเย็นไหลเข้ามาแทนที่ เปลวไฟจึงไม่ได้รูปร่างแหลม แต่จะเป็นลูกกลมสมบูรณ์แบบ กลมมนเหมือนลูกบอลเล็กๆ สีของเปลวไฟก็แปลกใหม่ แทนที่จะเป็นสีเหลืองส้มแบบปกติ เปลวไฟในอวกาศจะเป็นสีน้ำเงิน เพราะการเผาไหม้เกิดขึ้นแบบสมบูรณ์มากกว่า โดยใช้ออกซิเจนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเผาไหม้ในอวกาศจึงประหยัดออกซิเจนกว่าบนโลก แต่ก็ดับง่ายกว่า เพราะไม่มีการไหลเวียนของอากาศมาเติมออกซิเจนใหม่ ดังนั้นไฟจะเป็นลูกกลมสีน้ำเงิน ไม่มีแรงโน้มถ่วง เลยไม่มีอากาศร้อนลอยขึ้น เปลวไฟจะไม่เป็นรูปหยดน้ำ แต่เป็นทรงกลมสมบูรณ์ และใช้ออกซิเจนน้อยกว่าบนโลก กดไลค์ถ้าชอบ ติดตามเพื่อดูข้อมูลจักรวาลเจ๋งๆ